สวัสดีค่ะ ป้าจวนพาเที่ยวพากินค่ะ สุพรรณบุรีนะคะ ค่ะอันนี้ตัวเมืองสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ เราเข้าเขตศรีประจันแล้วนะคะนี่ค่ะ ตรงศรีประจันนี่เอ่อเลยจากที่ป้ายที่บอกว่าไปสามโก้ แล้วก็ตรงไปสามชุกหรือจะไปบึงฉวาก ด้านขวามือ ค่ะ จากตรงนี้นะคะ ป้ายตรงเนี้ยเดี๋ยวด้านขวามือนี่ก็จะมีบ้านควาย บ้านควายนี่ไม่ใช่หยาบคายนะคะ เป็นหมู่บ้านควายค่ะเลยไฟแดงนี่ไปนะคะ อีกสักนิดนึงทางด้านขวามือก็จะมีรูป กระบือหรือควาย เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะเห็นแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อ่า นี่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ บ้านควาย อ่า เดี๋ยวค่ะกลับเดี๋ยวถ่ายให้อีกทีนะคะ ถนนเส้นนี้จะไปบึงฉวากได้นะคะ จากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีมาแล้วข้างทางอยู่นี่เขตสามชุกนะคะค่ะเราจะมาทานอาหารร้านนี่แหละค่ะ กุ้งเป็นค่ะ นี่เรามาฝากท้องไปกับร้านกุ้งเป็นค่ะ วันนี้เรามาอยู่ร้านกุ้งเป็นค่ะ ด้านหลังติดแม่น้ำท่าจีนนะคะ ค่ะ ค่ะหมุนไปนะคะ โอออกจะมืดนิดหน่อยค่ะนี่ในข้างในร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวมาติดตามว่าเราสั่งอาหารอะไรทานนะคะ เต้าเจี้ยวหล่นอาหารมาสามอย่างแล้วนะคะ ผักรวมปลาคังลวกน่ากินค่ะ แล้วมีหลนกุ้ง เดี๋ยวจะมีอาหารอีกอย่างนะคะ มาชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าค่ะยำปลาม้า ปลาคังลวกค่ะ ผัดผักรวมมิตร อันนี้อร่อยสุดที่ป้าจวนชอบ หลนกุ้งค่ะ เต้าเจี้ยวหลน เต้าเจี้ยวหลนกุ้ง น่ากินมากกุ้งเป็นตัวๆเลยนะคะนี่ค่ะ อร่อยมากนะคะเนี่ย ค่ะ เรามาชิมแล้วรสชาติใช้ได้เลยนะคะ ชื่อร้านกุ้งเป็นอยู่อำเภอสามชุก จากจังหวัดสุพรรณบุรีเข้ามาอำเภอสามชุกอยู่ด้านซ้ายมือนะคะค่ะเรามาติดตามกันต่อไปนะคะ ยืนยันได้ว่าอาหารอร่อย หมด และนี่ดีนะเนี่ยเขามีผลไม้ให้ด้วยค่ะ น้องเขามาเก็บตังค์อ่ะบอกเลยค่ะน้อง
ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ ถ้ามาสุพรรณหรือจะมาสามชุกตลาดร้อยปีแวะมาทานที่ร้านเจเนยกุ้งเป็นนะคะ
ค่ะ
หรือเป็นร้านกุ้งเป็นค่ะ อยู่ในอำเภอสามชุกนะคะ
ค่ะ ค่ะมันมายังไงจากจากตัวจังหวัด
อ๋อ ขึ้นเส้นถนนสามสี่ศูนย์เลยค่ะจะผ่านร้านเรา
ค่ะบอกบอกบอกที่สังเกตว่าที่จะมาถึงร้าน
ก่อนถึงตลาดร้อยปี
รู้สึกว่าตรงราชมงคลอยู่ฝั่งขวามือ
ใช่ค่ะ
ค่ะเลยแล้วข้ามสะพานมา
เดินข้ามสะพานมา อยู่เยื้องๆกับสถานีตำรวจค่ะ ถ้าเจอสถานีตำรวจ
ก็โทษอ่ะ จากนี้ไปประมาณหนึ่งกิโลได้ไหม
ใช่ค่ะ ก่อนจะถึงตลาดร้อยปีหนึ่งกิโลค่ะ ร้านเราจะอยู่ติดถนนอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
จ้า จ้าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อาหารก็ถูกดีค่ะสี่อย่างค่ะป้าจวนพาเที่ยวพาชิมนะคะ
ค่ะ